นอกจากนั้น ผมก็ได้กราบฝาก ผู้บริหารธกส และพนักงานธกสว่า เรามวลมหาประชาชนเป็นห่วงชาวนาเป็นอย่างยิ่ง ให้กรุณาเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมทุกอย่างเอกสารข้อมูล วันที่เราตั้งรัฐบาลของประชาชนได้เราเอาเงินที่ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์เป็นหนี้ชาวนาอยู่จ่ายให้ธกส ธกส จะจ่ายให้กับชาวนาได้หมดครบถ้วนภายในเท่าไหร่
ไม่หรอกทุกวันไม่เห็นมาที่เขาบอกว่าให้ส่งประเด็นส่งเอ้ยให้ส่งข่าวเข้าเมืองข่าวเข้าเมือง
ธกสสุดยอดมากครับ
ไม่ขายหน้า
บอกว่าความสามารถในการจ่ายเงินให้ชาวนาวันละ สามพัน ล้านถึง ห้าพัน ล้านไม่เกินเดือนได้หมดทุกคนเอาตังมากันแล้วกัน เราฟังแล้วก็ชื่นใจ ผมก็ได้ฝากต่อว่า ยังมีชาวนาอีกบางส่วน ที่รัฐบาลเอาข้าวมาแล้ว ไม่ ทำสัญญารับจำนำให้เขา ธกสช่วยไปรวบรวมตัวเลขรายชื่อไม่ครบด้วยรวมทั้งพวกที่ เอาข้าวมาให้แล้ว ไม่ออกอะไรให้เลย ไม่มีใบประทวนไม่มีสัญญาก็ฝากธกสด้วยผมเชื่อใจธกสต้องทำได้เพราะธกสเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเกษตรกรอยู่แล้ว ท่านผู้บริหารของธกสไม่ค่อยได้พูดอะไรมากครับ แต่ว่าผมสังเกตดูว่าทุกท่านฟังอย่างตั้งใจและมีความเข้าใจ พี่น้องสหภาพ แน่มาก ยืนยันเลยว่า จะร่วมเป็นร่วมตายต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับเราจนกว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชน มีบ้างบางท่านถามผมว่า สถานการณ์ขณะนี้ไม่มีทางเจรจากันเลยนะ ผมก็ได้เรียนไปว่า มันไม่รู้จะเจรจาหาอะไร เพราะว่ามันก็จะอยู่ในอำนาจเราก็จะเอามันออกจากอำนาจไม่รู้จะต่อรองกันตรงไหน ผมก็ได้กราบเรียนว่าสิ่งที่เราต่อสู้คือเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนคืนมาเพราะว่ามอบให้แล้วเองทรยศคนคืนมากันแล้วกัน แล้วประชาชนจะใช้อำนาจอธิปไตยนั้น ตั้งรัฐบาลของประชาชนตั้งสภานิติบัญญัติของประชาชนขึ้น มีบางท่านก็กระซิบกระซาบถามผมเหมือนกันครับว่า แล้วไม่เป็นห่วงภาพลักษณ์ ของประเทศอื่นๆหรือว่าเขาจะมองประเทศไทยอย่างไร ผมก็ได้กราบเรียนต่อไปตรงไปตรงมาว่าผมไม่ค่อยเป็นห่วงอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นผมเป็นห่วงคนไทยและประเทศไทยมากกว่า เวลาน้อยผมไม่ได้อธิบายต่อว่า ผมรู้ เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงของฝ่ายทักษิณก็คือไปโกหกมดเท็จไว้ตามประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อให้เข้าใจการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนผิด เข้าใจผิดผิด แต่ว่าเราก็ไม่มีเงินที่จะเช่าเครื่องบินเจ็ตแบบไปทักษิณบินไปเที่ยวชี้แจงตามประเทศต่างๆ ชาวโลก หรือประเทศ ไหนๆก็แล้วแต่ในโลก จะเข้าใจเราคลาดเคลื่อนไปบ้างไม่ถูกต้องไปบ้างก็ ขอโทษต้องบอกว่าช่างหัวมันตอนนี้ เอาแค่ว่าประเทศเราอยู่รอด ไม่เจ๊ง ไม่ล้มละลาย มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบพอแล้ว ถ้าเราไม่เจ๊งไม่ล้มละลาย มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบบริสุทธิ์ถูกต้อง เรายืนหยัดอยู่บนลำแข้งลำขาเราได้ประเทศต่างๆมันก็ต้องมาคบค้าทำความเข้าใจกับเราเองนั่นแหละนี่ต้องว่ากันอย่างนั้น มีบางท่านก็ถามผมว่าแล้วมันจะจบเมื่อไหร่ ผมก็บอกว่ามันจะจบเร็วๆนี้นัดนี้นัดนี้นัดนี้จบเลย สรุปให้พี่น้อง พนักงานธกสได้ยินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นัดนี้นัดสุดท้ายจริงๆเห็นดำเห็นแดงกันเลย ถ้าชนะมันประเทศนี้แผ่นดินนี้สูงขึ้นคนไทยมีความสุขมีความมั่นใจ แพ้มันผมก็เดินเข้าคุก ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไร แล้วไม่มีความเสียใจเลยเพราะว่าได้สู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินถึงที่สุดแล้ว แต่ ได้กราบเรียนยืนยันแล้วว่า มั่นใจ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่แพ้แน่นอน นี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน ผมต้องขอแสดงความชื่นชมต่อพี่น้องพนักงานธกสนะครับ ที่ได้ยืนหยัดทำงาน เพื่อเกษตรกรไทย ด้วยความเข้มแข็ง สร้างธนาคารแห่งนี้ขึ้นมา จนมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงเป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างแท้จริง ผมถือโอกาสขอบคุณแทนมวลมหาประชาชนที่พนักงานธกสยืนอยู่ข้างประชาชนมาเกือบห้าสิบปีแล้ว และขอบคุณ สำหรับ การทุ่มเททำงานอย่างมีอุดมการณ์ของพนักงานธกส ต่อไปในอนาคตเพราะมีปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้อีกมากเหลือเกิน สุดท้ายก็ ขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับ ที่เต็มไปด้วยมิตรไมตรีขอบคุณสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสองชามผมทานแล้วอร่อยมาก แถมมีไอติมเลี้ยงด้วย ผมไม่รู้ว่าคุณอัญชลีไพรีรักษ์ได้บรรยายอาหารและของหวานออกอากาศไปหรือเปล่าถ้าบรรยายไปป่านนี้ไอ้ปึ้งหัวล้านควันออกหัวล้านด้วยความอิจฉาแล้ว ส่วนไอ้เหลิมมันต้องเฝ้าจอทีวีผมอยู่ มันคอยดูทุกวันว่าผมพูดอะไร เลยขออนุญาตพี่น้องบอกไอ้เหลิมว่าเหลิม ก๋วยเตี๋ยวที่ธกสนะอร่อยมากแต่ว่า แต่ขอโทษนะเหลิมเองไม่มีวาสนาได้กินเพราะเขาไม่เลี้ยงขี้ข้าอย่างเองเลย ผมผมต้อง พูดกันเหลิมบ่อยครับเพราะว่าเหลิมนี่เป็นแฟนประจำทีวีช่องเราเลย คืนนี้มันอิจฉาผมนะเผลอฝืนข้อห้ามหมอกินเหล้าอีกคืนนี้ตายเร็วขึ้นก็ได้เลย พี่น้องพนักงานธกสที่เคารพครับพวกผมก็เป็นอย่างนี้แหละ สู้ไปด้วยความคึกคักร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน แล้วถ้าท่านใด วันนี้รับประทานคั่วกลิ้งแล้วติดใจเชิญไปรับประทานต่อที่สวนลุมครับมีสารพัดร้านเลยอร่อยทุกร้านเลย ของเรายึดหลักการต่อสู้ว่า อาหารดีดนตรีเพราะนี่ สุขสนุกสนาน เพราะเราทั้งหลาย สู้เพื่อความดี สู้ให้เกิดสิ่งดีงามในแผ่นดินนี้ในประเทศนี้ เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำเราภาคภูมิใจในการต่อสู้ของเรา เราทุกคนมีความสุขว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วได้ลงมือตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นสู้ไปก็ หัวใจมีความปิติสุข นี่ลืมสวนยางลืมบ้านลืมช่องไปแล้วพี่น้อง หลายคน ควักกระเป๋าลงขันกันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ยังไม่เลิกควักเลยเพียงแต่ว่าแบงค์มันเล็กลงหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรียนให้พี่น้องพนักงานธกสทราบว่าเรามีความสุขที่ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินคราวนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้อง พนักงานธกส จะได้เข้ามาร่วมวงความสุขเดียวกับเราคือสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินรอฟังเสียงนกหวีดนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศความคึกคักที่
นกหวีดดังๆยาวๆเลยครับพี่น้อง
ที่ธกสที่ทางคุณลุงกำนัน
เราจะออกไปต่อสู้ด้วยกันใช่ไหมครับพี่น้อง
สุเทพพร้อมมวลมหาประชาชนนะคะได้นำมวลชนมาที่นี่เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการที่จะรณรงค์เชิญชวนให้
เอาละครับพี่น้องครับ เราถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณพี่น้องธกสอีกครั้งหนึ่ง
พนักงานรัฐวิสาหกิจและพนักงานธกส ช่วยออกมาต่อสู้ร่วมกับมวลมหาประชาชนแล้วก็ต้องบอกว่าได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจริงๆนะคะ
มวลชนคนดี มวลชนคนน่ารัก ลุกขึ้นแล้วเก็บกวาดได้สะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง
แล้วก็วันนี้เองถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่
ร่ำลาธกสไป
ทางธกสเองเนี่ยมีการออกมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
และเราจะไปรอที่สวนลุม พบกันเมื่อชาติต้องการพี่น้อง
และ มีการรับปากด้วยนะคะว่าจะช่วยเหลือชาวนา
ตบมือนกหวีดยาวๆขอบพระคุณครับ
จะทำทุกวิถีทางที่จะนำข้อหารือในวันนี้ไป
แล้วเจอกันครับ
ช่วยกันเพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวนาช่วงนี้บรรยากาศที่นี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะรอดูบรรยากาศในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะคะว่าทางกปปสจะเคลื่อนขบวนไปที่ไหนกันบ้างส่วนตอนนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
เพลงหน่อยเพลงมา